ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนสายชั้นป .4 นะครับ ก็ เทอมนี้ก็เป็นเทอมที่ 2 เรียนวิชา ดนตรีนะครับ วันนี้ นะครับก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่ใช้ในบทเพลงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่องของตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดตัวที่1นะครับ จำแนกประเภทของเครื่องดนตรี ที่ใช้ในเพลงที่เราฟังได้นะครับ ข้อ2คือใช้และเก็บเครื่องดนตรีอย่างถูกต้องและปลอดภัย นะครับนั่นคือตัวชี้วัด ที่จะวัดนักเรียนนะครับ ก่อนอื่น นะครับ จากรูปนี้นะครับ เครื่องดนตรีใดบ้างที่ทำจากโลหะนะครับถ้านักเรียนสังเกตดูรูปนี้นะครับ เมื่อเรียนเห็นรูปนี้แล้วนะครับเครื่องดนตรีชิ้นนี้ นักเรียนลองนึกถึง เครื่องดนตรีอื่นๆนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันที่ทำด้วย โลหะนะครับ ได้แก่เครื่องดนตรีใดบ้างนะครับ เป็นคำตอบที่นักเรียน ตอบในใจนะครับ เอาเรื่องแรกที่เราจะเรียนเกี่ยวกับ เครื่องดนตรีนะครับก็คือประเภทของเครื่องดนตรีไทยครับ เครื่องดนตรีไทยนี้แบ่งตามวิธีการเล่นนะครับแบ่งออกเป็น4ประเภท ครับซึ่งได้แก่ ประเภทที่1นี้ก็คือเครื่องดีดนะครับเครื่องดีดก็เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ มีสายผูกติดกับไม้ขึงให้ตึงครับใช้นิ้วมือหรือว่าที่ดีด นะดีดสายให้สั่นสะเทือน ทำให้เกิดเสียงนะครับอย่างเช่นในภาพ ก็คือพิณน้ำเต้า ชะเข้ นะครับ แล้วก็ตัวก็คือกระจับปีซึ่ง พวกนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยที่จัดอยู่ใน เครื่องดีดนะครับ ต่อไปประเภทที่2นะครับนั่นก็คือเครื่องสีนะครับเครื่องสีก็เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ หนังสัตว์มีสายมีกะโหลกเสียง ขนาดต่างๆนะครับนี่คือลักษณะของกะโหลกนะครับ การทำให้เกิดเสียงโดยการเสียดสีกันนะครับของวัสดุ ในตัวเครื่องดนตรีจนเกิดเป็นเสียงกังวานอย่างเช่น จอสามสายนะครับซอด้วงซออู้ นะการที่จะมีเสียงได้ก็เกิดจากการชักนะครับนะนี่คือเรียกว่าการชัก ชักให้ สายของการชักกับสายของตัวเครื่องดนตรีเนี่ยเสียดสีกัน มันถึงจะดังนะครับ ต่อไปประเภทที่3เนี่ยนะครับก็คือประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องตีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการตีหรือว่าการเคาะนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้นะครับเพราะนักเรียนต้องจำว่าเครื่องตีนะครับมี3ลักษณะก็คือเครื่องตีที่ทำจากไม้ นะครับอย่างเช่นกรับคู่กรับเสปากรับพวง ระนาดทุ้มนะครับนี่คือลักษณะเครื่องตีที่ทำจาก ไม้นะครับเป็นเครื่องตีนะ ต่อไป ลักษณะที่2ก็คือ เครื่องตีที่ทำจากโลหะ นะครับได้แก่ชิง ของวงใหญ่โมงจาบระนาดเหล็ก นี่คือลักษณะของเครื่องตี ที่ทำจากโลหะนะครับ ส่วน ข้อที่3ก็คือเครื่องตีที่ขึงด้วยหนังนะครับ ได้แก่ตะโพนกลองยาวกลองทัดนะครับนี่คือขึงด้วยหนังนะครับอาจจะเป็นหนังสัตว์หนังวัว หรือว่าหนังงู นะครับ ก็แล้วแต่ นะครับ นั่นคือลักษณะของเครื่องตีซึ่งจัดอยู่ใน3ลักษณะ นะครับก็คือที่ทำจากไม้ ที่ทำจากโลหะและก็ที่ขึงด้วยหนัง นะครับนักเรียนจำนะครับ ต่อไปประเภทที่4นะครับนะประเภทเครื่องเป่า นะเครื่องเป่านี้นะครับเป็นเครื่องตีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการเป่าแบ่งออกเป็น2ประเภทเช่นกันนะครับนะเครื่องเป่าที่ ไม่มีลิ้น นะครับได้แก่ขลุ่ยเปียงอขลุ่ยอู้ขลุ่ยหลีดนะคำว่าไม่มีลิ้นก็คือ ไม่มี ลักษณะของ ส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเครื่องตีที่อมเข้าไปในปากนะครับ นะเพราะนั้น เราเรียกเครื่องตีเหล่านี้ว่าเครื่องตีเป่าแบบไม่มีลิ้นนะครับส่วนเครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับในข้อที่2ก็คือปีในปีนอกปีชวาปีไฉนนะครับซึ่ง ส่วนที่เรา ใส่เข้าไปในปากเราเรียกว่าเป็นลิ้นนะครับนะที่เราเป่าออกมานะครับเพราะนั้นเครื่องเป่า แบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่เครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้นกับเครื่องเป่าที่มีลิ้นนะครับ เอาต่อไปนะครับ ทีนี้เสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับ แต่ละประเภทนั้นเรามาดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ ประเภทที่1นะครับนะเครื่องดนตรีประเภทดีดเนี่ย เสียงของเครื่องดนตรี ก็เกิดจากการดีดสายนะครับไอ้สายสั่นสะเทือนและบรรเลง หรือเล่นด้วยการใช้นิ้วมือหรือว่าไม้ดีดครับ สายของเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะ เช่นเสียงของจะเข้จะมีเสียงที่กังวานสดใส เสียงซึงก็มีเสียงไพเราะนุ่มนวลนะครับ ต่อไปประเภทที่2ได้แก่เครื่องดนตรีประเภทสี นะครับเป็นเครื่องดนตรีที่มีสายนิยมเรียกว่าเครื่องสีนะครับ นะเสียงของเครื่องดนตรี เกิดจากการเสียดสีนะครับ โดยการใช้การชักนะชักให้เสียดสีกับสาย นะครับซึ่งมีเสียงแตกต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดของสายและก็รูปทรง รูปร่างของเครื่องดนตรี เช่นซออู้ก็จะมีเสียงทุ้มซอด้วงก็จะมีเสียงแหลม ต่อไปอันที่3นะครับนะเครื่องดนตรีประเภทตีเนี่ยครับเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงเกิดจากแรงกระทบแรงกระทบคือการ แรงที่เกิดจากการตีนั่นเองนะครับ จะมีเสียงทุ้มดัง มีวิธีการทำให้เกิดเสียงโดยการนำไม้ ตีกลองนะครับตีบนหน้ากลองแล้วเกิดเสียง นะครับอาจจะตีด้วยมือก็ได้นะครับหรือตีด้วยไม้ ครับ ต่อไป อันที่4นะครับนะเครื่องดนตรีประเภทนี้ก็คือประเภทเป่าเพราะเสียง ของเครื่องดนตรีประเภทเป่าเนี่ย จะมีความสั้นความยาว อยู่ที่เรานะครับลำโพงปี รูปรูเป่า ลิ้นปีลักษณะนี้นะครับนะจะมีผลต่อ การเกิดเสียง สูงเสียงต่ำที่มีความแตกต่างกันอย่างเช่นปีในก็จะมีเสียงแหลมสูงขลุ่ยอู้ก็จะมีเสียง ทุ้มต่ำ นะครับ ต่อไปนะครับประเภทของเครื่องดนตรีสากลบ้างนะครับเมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องของเครื่องดนตรีไทยไปแล้วนะครับ เครื่องดนตรีสากลเนี่ยแบ่งออกเป็น5ประเภทนะครับ ได้แก่เครื่องสายเพราะฉะนั้น เครื่องสาย เครื่องที่มี สายไม่ว่าจัดอยู่ในเล่นด้วยการดีดก็ดีการสีก็ดีทางสากลก็จะจัดอยู่ในประเภทเครื่องสายทั้งหมดนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการ ที่ทำให้ เป็นเครื่องดนตรี ที่ทำให้เกิดเสียงโดยการทำให้สายเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ จากความตึงของสายนี่แหละนะครับทำให้เสียง ของเครื่องดนตรีเหล่านี้นะครับมีความแตกต่างกัน เช่นไวโอลินเชลโลนะครับกีตาร์ดับเบิลเบสนะครับตามรูปเลยครับนะไวโอลินเชลโลกีตาร์ แล้วก็ดับเบิลเบสนะครับ ประเภทที่2ของเครื่องดนตรีสากลได้แก่เครื่องเป่าลมไม้นะครับเครื่องเป่าของดนตรีสากล นะครับ จะแบ่งออกเป็น2ก็แยกเครื่องเป่านี่ออกเป็น2ประเภทนะครับ ประเภทที่2นี้นะครับเครื่องเป่าลมไม้เป็นเครื่องดนตรีชนิดเป่านะตัวเครื่องดนตรีเนี่ยทำจากไม้แต่ปัจจุบันนะครับนะ ก็นำวัสดุ อื่นๆนะครับมาใช้แทนไม้อย่างเช่นโลหะ นะพลาสติก นำมาเป็นเครื่องดนตรีเช่นคลาริเนต ฟลุตโอโบนะครับนี่คือคลาริเนตฟลุตแล้วก็โอโบนะครับ อันที่3ประเภทที่3ก็คือเครื่องตี เครื่องเป่าลมตองเหลืองนะครับนะ เป็นเครื่องตีชนิดเป่าตัวเครื่องดนตรีทำจากโลหะมีเสียงทุ้มต่ำ สูงแหลมแตกต่างกันไปเช่น ทรอมโบนนะครับทรัมเป็ต เฟนงอนและก็ตูบา นะครับเสียงดนตรีของเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยนะครับนะเสียงมีแตกต่างกันก็ตามรูปร่างลักษณะ เหมือน กันนะครับ ต่อไป อันที่4ประเภทที่4ก็คือเครื่องตีกระทบนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ และขึงด้วยหนังกลองนะครับ แบ่งเป็นเครื่องตีที่มีระดับเสียงและเครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียง นะครับ คำว่ามีระดับเสียงไม่มีระดับเสียงเมื่อเครื่องตีของ เครื่องตีสากลเนี่ยนะครับมันมีแบบ ตีแบบเป็นทำนองกับตีแบบไม่เป็นทำนอง คำว่าไม่มีระดับเสียงก็คือตี ไม่สามารถที่จะเป็นระดับ ทำนองได้นะครับนะ ส่วนที่มีระดับเสียงก็คือสามารถตีเป็นเพลงได้นะครับนะเป็นเสียงเพลงได้นี่คือลักษณะของเครื่องกระทบนะครับ เพราะฉะนั้น ได้แก่เบลล่านะครับระฆังราวระฆังราวก็ดีเบลล่าก็ดีนี่สามารถตีเป็นเพลงได้นะครับนี่คือเบลล่าและก็ระฆังราว เพราะว่ามันมีระดับเสียงสูงเสียงต่ำ นะครับ ส่วน เครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียงหมายถึงว่ามันสามารถตีได้เป็นเสียงเดียวนะอย่างเช่นกลองฉาบ ทิมบูลีนนะครับ มันไม่สามารถตีเป็นเพลงได้ นะแต่เอาไปตีประกอบเป็นเพลงได้นะครับ นะต่างจากเบลล่าและระฆังราววันแยกให้ออกนะครับ ต่อไปประเภทที่5ประเภทสุดท้ายนะครับ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับนะเป็นเครื่องดนตรีที่ มีปุ่มกดเรียงกันเป็นแผงนะครับนี่คือปุ่มกดนะครับนะเรียงเป็นแผงโดยใช้นิ้วกด เพื่อให้เกิดเสียงต่างๆ ตามความต้องการของผู้เล่นเพราะภายในตัวเครื่องก็จะมีกลไกต่างๆนะครับ ที่ทำให้เครื่องดนตรีเกิดเสียงต่างๆขึ้น อย่างเช่นออร์แกน เปียโน แล้วก็อิเล็กโทนนะครับนะแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งอยากจะถามนักเรียนนะครับ ก็คือเมโลเดียนถ้านักเรียนสังเกตดูว่าเมโลเดียนเนี่ย นะ คุยตามนักเรียนว่าเมโลเดียนก็คล้ายๆกับพวกคีย์บอร์ด พวกออร์แกน มันไม่ได้จัดอยู่ในเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับ เพราะว่า เมโลเดียนเนี่ย เกิดจากการเราเป่านะครับนะเป่าลมออกไปแล้วก็กดมันจะมีเสียง แต่ถ้ากดเฉยๆเนี่ยนะครับ โดยไม่มีการเป่าไป มันก็ไม่มีเสียง เพราะฉะนั้นเมโลเดียนนะจัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่านะครับ ต่อไป เสียงของเครื่องดนตรีสากลเนี่ยลักษณะของเครื่องดนตรีสากลก็คือเป็นเครื่องแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันตามรูปร่างลักษณะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ตามเครื่องดนตรีนะครับ และก็วิธีการเล่น นะครับนะของผู้เล่นก็ดีนะครับ ทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเปียโนและคลาริเนตแม้ว่าจะบรรเลงด้วยโน้ตตัวเดียวกัน แต่ความดังความเบาก็มีความแตกต่างกันนะครับนะ แต่เสียงของเครื่องดนตรีจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ ความรู้สึกและจินตนาการที่แตกต่างกันออกไปตามเสียงของเครื่องดนตรีนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดู นะการใช้ก็ดี การดูแลรักษาเครื่องดนตรีก็ดีนะครับนะ เครื่องดนตรีไทยเนี่ยนะการใช้แล้วก็การดูแลรักษา เครื่องนี่เป็นอย่างไรครับ เรามาดูตัวอย่าง เฟรมบาง เครื่องดนตรีนะครับ ที่ครูเอามายกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ ก็คือวิธีการใช้ดูแลรักษาของเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากไม้นะครับ อย่างเช่นกรับ ซอขลุ่ยพวกนี้นะครับที่ทำจากไม้ วิธีใช้ก็คือ ตีให้ผิวกระทบกันนะครับ ขณะตีต้องจับ ตางโคน ของกรับเสมอนะครับนะลักษณะของการจับนะเราไม่ได้จับ ที่สมมติว่าเนี่ยนะครับนะหรือว่ากลับ เราไม่จับอย่างนี้นะครับเมื่อเราต้องจับที่โคนของมันแล้วก็ทั้งสองข้างนะครับเรามาประกบกันนี่เรียกว่าให้ผิวกระทบกันนะครับ นั่นคือเรื่องของการใช้นะครับ ต่อไปนะครับ การดูแลรักษา นะครับ ก็คือไม่ควรเช็ดด้วยผ้าเปียก เพราะไม้เนี่ยจะเกิดเป็นรอยด่างได้นะครับนะ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ตากผ้าเองเช็ดเองนะครับนะและเก็บไว้ในถุงเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับนี่คือหลักการง่ายๆของ เครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้นะครับ ต่อไปซอด้วงซออู้ซอสามสายอย่างในภาพนะครับวิธีการใช้ก็คือ ควรระวังนะครับอย่าให้กะโหลกที่เขาเรียกว่ากะโหลกนะครับ กระแทกกับของแข็งนะครับเพราะว่ามันบอบบางนะครับ ไม่ควรใช้ไม้เคาะกะโหลกซอหรือว่าลำตัว ที่ทำจากไม้ นะครับ ก่อนเล่นเนี่ยควรตายางสน นะครับตายางสนนะครับเพราะว่า ไอ้สายของ พวกซอเนี่ยนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตายางสนนะกับการชัก นะครับนะเวลาเสียดสีกันมันก็ไม่มีเสียงครับมันจะลื่นนะครับ การเอายางสนมาตาที่หางม้านะครับนะหรือว่าตาที่สายเนี่ยมันจะทำให้ฝืดพอฝืดแล้วพอสาย กับไอ้กันชักเสียดสีกันมันก็เกิดทำให้มีเสียงขึ้นนะครับนะ เพราะฉะนั้น ไอ้กันชักเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเขาทำด้วยหางม้านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็นำวัสดุอื่นๆนะครับมา ใช้แทนม้านะครับ แทนหางม้า แล้วก็หลังการใช้ทุกครั้งควรผ่อนสายเครื่องตีพอประมาณผ่อนสายหมายว่าอย่าทำให้สายมันตึงนะครับเนี่ยผ่อน บิด นะบิด หมุนเพื่อต้องการ คลาย สายให้มันหย่อนนะครับถ้าเกิดว่าตึงตลอดเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ซอ มันโค้งงอ ถ้าเกิดว่านานๆนะครับเพราะอีกอย่างก็คือสาย นะครับถ้าขึง ให้ตึง ตลอดเวลาเนี่ยมันอาจจะให้ขาดง่ายนะครับ นะต่อไปก็การดูแลรักษา ทำความสะอาดกะโหลก นะครับนะกะโหลกตรงนี้นะทำความสะอาดแล้วก็ กันตวนกันชักแล้วก็สายด้วยผ้าแห้งที่สะอาดนะครับ นำเครื่องตี เก็บใส่ถุงเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนนะครับ นั่นคือลักษณะของซอด้วงซออู้ซอตามสาย ต่อไปขลุ่ยกันบ้างนะครับนะวิธีการใช้ขลุ่ยก็คือเป็นเครื่องตีที่ เป็นส่วน บุคคลนะครับบางทีเรา ไม่ต้อง ใช้ร่วมกันนะครับอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคติดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นของใครของมันนะครับเป็นของใช้ส่วนตัว นะครับ ต่อไปการรักษาและก็การเก็บรักษานะครับก็คือใช้ผ้าทำความสะอาดนะครับนะเช็ดทำความสะอาด เก็บใส่ถุงไอ้มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่น นะครับ เพราะ นักเรียนสังเกตดูว่าเครื่องตีทุกอย่างเนี่ยนะครับทุกประเภทเนี่ย นะครับเพื่อ หาที่เก็บเพื่อป้องกันฝุ่นฝุ่นเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เครื่องดนตรี อาจจะเปลี่ยนสี อาจจะผุกร่อนนะครับนั้นสำคัญมาก แล้วก็เก็บไว้ในที่อุณหภูมิพอเหมาะสมไม่ร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยอาจจะทำให้ขลุ่ยนะครับ มันขยายตัว หรือว่าอดตัวก็แล้วแต่นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการใช้ ดูแลและเก็บเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากโลหะบ้างนะครับฉิ่งฉาบเนี่ย นะครับการใช้ลักษณะของฉิ่ง ก็คือระมัดระวังในการหยิบจับอย่าทำให้ตกหล่นนะครับเพราะว่าถ้าทำตกหล่นเนี่ยอาจจะบิ่นได้นะครับ การดูแลและเก็บรักษาก็คือควรใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดทุกครั้ง ก่อนใช้และก็หลังใช้งานนะครับ เก็บรักษาในที่เหมาะสม หรือแขวนไว้ข้างฝานะครับหรือว่าที่แขวน ในตู้นะครับ แล้วก็ไม่ควรซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับอาจจะทำให้เครื่องดนตรีเนี่ยหล่นหรือว่าหยิบมาใช้งานยากขึ้นนะครับ ต่อไป ฉาบ ก็เหมือนกันนะครับไม่ควรนำฉาบไปเคาะหรือว่าตีกับวัสดุอื่นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ บิ่นหรือว่าเบี้ยวนะครับทำให้มีผลกับเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ การดูแลและก็เก็บรักษาวิธีการเก็บรักษาเช่นเดียวกับฉิ่งนะครับเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสากลกันบ้างนะครับนะ วิธีการใช้และก็ดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้นะครับนะอย่างเช่นไวโอลินกีตาร์เนี่ยนะครับเวลาใช้ไม่ควร สีเครื่องดนตรีอย่างรุนแรงนะครับเหมือนไวโอลินเนี่ยนะครับ นะบางคนไม่เข้าใจหรือว่า ไม่รู้เล่นยังไงก็สีอย่างนี้นึกว่าสีแดงนะครับนะเขาก็สีตามลักษณะของ การเสียงอารมณ์นะครับ นะไม่ควรสีอย่างรุนแรงถ้าสีอย่างแรง กันชักอาจจะ หักได้นะครับแล้วก็สาย นะอาจจะขาดได้ง่ายนะครับ เมื่อเล่นเสร็จเนี่ยต้องปรับสาย นะปรับสายให้มันหย่อน พอประมาณนะครับนะ ต่อไปการดูแลและก็เก็บรักษาเนี่ยหลังจากใช้เสร็จใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ดสายบริเวณที่ เป็นไม้แล้วก็เพื่อกระจัดเหงื่อไคลเพราะว่าเวลาเราหนีบไวโอลินเราหนีบเล่นอย่างนี้นะครับเหงื่อไปติดกับเครื่องดนตรีนะครับ มันจำเป็นต้องใช้ผ้าเช็ด นะครับแล้วก็ควรเก็บไว้ในกล่องที่มิดชิด นะครับไม่ควรวางซ้อนกันนะครับ ต่อไป วิธีใช้แล้วก็ดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะบ้างอย่างเช่นทรัมเป็ตนะครับในรูปเนี่ยนะครับทรัมเป็ต นะครับวิธีการใช้ก็คือหยิบจับเครื่องดนตรีออกจากกล่องต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่า ไอ้เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับถ้าบุบนิดนะครับบุบนิดบุบหน่อยเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อ ไอ้การสัมผัสนะ เรากดลงไปเนี่ยอาจจะกดไม่ได้นะครับมันจะแข็งมันจะฝืดนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับเครื่องดนตรีพวกนี้ นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดนตรีที่บอบบางนะครับ แล้วก็การดูแลเก็บรักษาเนี่ยนำผ้าแห้งหรือว่านุ่มเนี่ยมาเช็ดน้ำลาย ภายในกำพวดนะครับนะกำพวดนี่ก็คือปากเป่านั่นเองนะครับนะ แล้วก็เอาไปทำ ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เช็ดด้วยผ้าแห้ง นะครับน้ำยากัดทองเหลือง นะครับมาเช็ดเครื่องดนตรีนะที่เป็นตัวของมัน การเช็ดมันต้องเช็ดเบาๆนะครับอย่าเช็ดรุนแรง แล้วก็เก็บเครื่องดนตรีไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ต่อไปแผนผังสรุปเนื้อหานะครับนะจากเรื่องที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะครับ เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงนะครับเรามาดูเครื่องดนตรีไทยนะครับก็ได้แก่ ดีดสีตีเป่านี่คือจัดลักษณะ ตามการเล่นนะครับต่อไป เสียงของเครื่องดนตรีไทยนี่ก็เกิดจาก การทำให้วัตถุต่างๆของเครื่องดนตรีเกิดการสั่นสะเทือนนะครับนะ ส่วนเครื่องดนตรีสากลนะครับ นะเครื่องดนตรีสากลเนี่ยเราก็แบ่ง ประเภทตามเครื่องดนตรีดังนี้นะครับได้แก่เครื่องสายเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องตีกระทบแล้วก็เครื่อง ลิ่มนิ้วนะครับเสียงของเครื่องตีสากลนะครับนะ มันมีความแตกต่างกันตามรูปร่างตามลักษณะและก็วัสดุวัตถุที่ ทำเครื่องดนตรีนั้นๆนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาเครื่องดนตรีไม่ว่าดนตรีไทยก็ดีดนตรีสากลก็ดีนะครับใช้งานได้ถูกต้อง ตามประเภทของเครื่องดนตรีแล้วก็ดูแลเก็บรักษาให้ถูกต้อง เพื่ออะไรครับก็เพื่อยืด อายุการใช้งานนะครับ แล้วก็หลังจากการเรียนนะครับ เสร็จเนี่ยครูจะส่งลิงก์นะครับมาเป็น Google Form ให้นักเรียนตามแบบทดสอบนะครับเพื่อเก็บคะแนนนะครับซึ่งมีจำนวนทั้งหมด10ข้อ นะครับแล้วครูจะส่งไปให้หลังจาก นักเรียนดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ในกลุ่มไลน์ ต่างๆของสายชั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นคลิปเนื้อหา ตอนแรกนะครับของภาคเรียนที่ 2 ในวิชาดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียน ก็พยายามทบทวนดูคลิป หลายๆเที่ยวหลายๆครั้งนะครับ เพื่อ ทำความเข้าใจนะครับ เนื้อหาต่างๆที่ครูสอนนะครับ การที่เราได้ดูหลายๆครั้ง นะครับ ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจนะครับ ก็เหมือนเราฟังเพลงครับฟังเพลงบ่อยๆฟังเพลงบ่อยๆฟังเพลงหลายๆครั้งเราก็สามารถที่จำทำนองได้จำเนื้อเพลงได้ เช่นเดียวกันกับเนื้อหาการเรียน นะครับ สิ่งที่สำคัญอยากให้นักเรียนช่วยไปกด ติดตามนะครับ เพื่อครูมีเนื้อหาใหม่ๆนะครับในช่อง YouTube นะครับ นักเรียนก็จะได้ทันกับ ตอนที่เวลาครูอัปเดต นะครับ เนื้อหาขึ้นไปบน YouTube นักเรียนก็จะได้รู้ว่า ครูได้อัปเดตเนื้อหาใหม่ๆเข้าไปนะครับก็ขอให้เรียน โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ